มาครับมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อครับมื้อนี้ได้หยังกินแหน่ตำบัก
กิน
ถั่ว
แม่
อะไร
ครับ
พี่หิวน้ำอ่ะ
ปลา
ทำไมหิวน้ำบ่อยจัง
ปิ้งไก่
ไปเอา
ลาบ
ไม่รู้ไม่รู้
แก้วไป
ลาบ
ไม่รู้เลยสิ
ลาบปลาพี่น้อง
เอาแก้วมาไปดู
อืม
กับแจ่วครับนี่ผัก
แก้วมา
เมื่อคืนก็กินน้ำเยอะ
เกษตร เอามาแล้วครับกินข้าวนำกัน
อืมซะหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้เลยสิ
ไปไปไปเอาแก้วมาเอาแก้วมา
อะไรนะ
อืม
ไปเอาแก้วตรงนี้มา
ไม่รู้
อะไรนะเจ้าอะไรอ้วนแบลแก้วเลย
เขาไม่กินข้าวเขากลัวเขาผอมเขาต้องกินข้าว
มีหมาตัวเดียวนึงพี่น้องเอ้ยนะครับทักทายดิสวัสดีครับดิวินหิวข้าวเหรอ
อ่ะอันเนี้ย
<laughs>
เออเดี๋ยวผอมนะไม่ต้องกิน
ไม่อยากกินไข่ข้าวอ่ะไม่อยากใส่ข้าวอ่ะ
หืม
อยากกินอะไร
ไม่อยากใส่ข้าวอ่ะ
นี่เรากินอะไรนี่ไหนไก่ไหม
กินกินไม่อยากใส่ข้าวอ่ะ
อ๋อไม่อยากใส่ข้าวอยากกินเล่นเหรอ
อืม
อ่ะอ่ะ
อืมกินยังไงอ่ะ
อ่ะก็กัดกินเลยไง
กัดยังไงอ่ะ
กัดเลยจับแล้วก็กัดกินนะลองกัดดูซิมันกัดกินยังไงกัดกิน
เออบักอ้วน
ถอยมานี่ถอยมานี่
มานั่งมานั่งกับย่านี่นั่งกับย่าแล้ว
ไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวมันอ้วนมา
เอ้าทำไมทำงานล่ะ
ไม่อยากกินข้าวเหรอเขาบอก
ก้อนไปใส่
พอไหมเนี่ย
ลาไปไป
นั่งก่อนนั่งกินก่อนถ่ายคลิปก่อน
อืมผักเกษตร
ร่วมญาติพี่น้องพี่น้องมามันนี่แต่ยังมาเบิดครับ
เสียเกียร์ขึ้นตัวนั้น
ยังเหลืออีก
กินกับลาบปลาก็ถือกันเนี่ย
นี่ครับ
จ้าทานพระเถานั่นเราเอาให้ไทยขอนแก่นเมื่อเขาเอาเงินให้แล้วเมียเราก็อยู่หั่น
ลูกสาว คุณนายพ่อเอาหลานลูกชายคือในครัวครับอร่อยไหมอ้วนอร่อยครับ
นี่ประเทศจังได
เอาข้าวไหม
อร่อยครับ
เอาข้าวไหมอีกข้างหนึ่งถือข้าวไหม
พระเจ้าก็มีได้ละ
กินอะไรนี่กินอะไรอ้วน
อืม
ชื่ออะไรครับมันคืออะไร
โอ้ยปูตาย
ไก่ปิ้งครับ
ปีกไก่เว้ยกินให้หมดนะน่ะ
ทำไมไม่ใส่ข้าวล่ะหืม
อืมเบิ่งหมาหน่อยกินเขา
เอาใส่ข้าวหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องป้อนแล้วอ้วนแล้ว
เก่งเว้ยเก่งพี่มาพี่พี่มาไปกินข้าวดิ
กินแล้วก็ไปโรงเรียนตัว
แค่บ่ละ
พี่มาไปกินข้าว
นี่
กินหลายๆเนี่ยมันอ้วนมันบ่เป็นหยังดอกมันสูงอยู่
เบียดโรงเรียน
นะ
เบียดโรงเรียน
มันดี
พี่ต้องเลี้ยง
ทำไมถึงปิดโรงเรียน
วันนี้เป็นวันอะไร
ต้องอยู่
มันอยู่
มันหยุด
<coughs> วันอยู่
มันหยุดอะไรหยุดกี่วัน
วันอยู่
กี่วัน
ระวัง
ห้าวัน
ลาบปลาเหลืออีกเป็นหม้อหนึ่งแซ่บพอลาบปลา
ตากระบอดด้วย
ผม ผมบ่เฮ็ดเผ็ดปานใด
ตาเป็น
เราไม่เห็น
อืมข้างซ้ายไม่เห็นเลย
อืม แต่ว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป
โอ้ยถ้ากินไหม
ขึ้นของไม่บ้านด้วยขึ้นถนนไง
กัดนี่กัดกัดกัด ไม่เอาข้าวใส่อ้วน
เอาข้าวใส่อ่ะ
เฮ้ยเหมือนพี่หอมอะพี่หอมไม่กินข้าวเลยเห็นไหม
เออหลับตาแสบอยู่
เนื้อเอา เอา
กินให้หมดแล้วนะแทะให้หมด
นั่นเลยเป็นหมอ
ไม่เป็นยาขนมกิน
เอ้า
เดี๋ยวแป๊บ คำใหญ่ๆเลย
ได้ละขึ้นมาไหม
แต่คำใหญ่
นั่งพอนั่งกินเลยกินเลย
พี่วากินข้าว
ๆอืม
พูดอะ เป็นแต่พี่มาร์คเพิ่น
อ่ะพี่มาขยับให้พี่มานั่งด้วย
ตั้งไว้คนละตั้งไว้คน
แซ่บๆครับพี่น้อง แซ่บบ่พอลาบปลา
ชอบอยู่
แซ่บอยู่กินหลายๆ
ไม่เลยพี่อยากไปต่อต่อต่ออ่ะ
กินพอประมาณแล้วกินหลายบ่ดี
อืม
กินก่อนกินให้เสร็จก่อน
กินแล้วค่อยไปต่อ
เอา มากินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียว
กินจะอิ่มอยู่แล้ว
มีฟันแท้เหรอ
ไม่มี
ไม่กินไงอ่ะ ดูดเอาเหรอ
ใช่กันมากครับมัน
ฮะ กินไงอะดูดเอาเหรอ
อืม
ดูดเอาเหรอ
มันกินเล่นไม่กินข้าวได้อ้วน
ที่ไหนอิ่มเตี๋ย
ผมกินก้อนหมูหุ่นอ่ะ
หืม เอาเตี๋ยหืม นี่กินข้าวหน่อยแต่ย่านแต่อ้วนแต่
ว้าวผมกิน
หืม กินโลดยาว่ามันสูงอยู่อ้วนก็บ่เป็นหยังดอกมันก็ไปมักจ้อยคักหลาย ใส่ข้าว
บ่อ้วนเหรอพี่ซุ้งท่วมอ้ายเหรอ
แน่นอน
ใส่ข้าวหน่อยตัดตรงนี้
ไม่จะอม
หืม ไหนล่ะผลผลไม้หอม
นี่ไงเนื้อมันอยู่ตรงนี้ก็กินเนื้อตรงนี้
อยากผลไม้
อยู่ในไหนก็มีลูกเอามากินเลย
ไปโรงเรียนเอาตังค์ไปวันละกี่บาท
อืม
ห้าบาท เหรอ
เอาจ่ายบอก
มันไปซื้อแต่ของเล่นไอ้อ้วนน่ะ
เอาจ่ายบอกให้เก็บวันละห้าบาท
ไปซื้อแต่ของเล่นน่ะ นั่งกินดีพอนั่งกินเลย ไปซื้อแต่ของเล่นไอ้อ้วนน่ะ
อืมไม่เป็นไร
เป็นห้อนใน
ขายรถได้จากคันละอย่าง ไม่ได้ที่คันกี่
เรื่องนี้ได้สองขั้น
ตามไปให้นี่
พันเหรอ
ลาบ ปลาทูครับตำบักทั่ว ลาบปลาดุกครับ
อืม
ใส่ข้าวหน่อย
ขับรถ ไปส่งเขาฮอดแต่ขับรถอะ
อืม
แล้วแต่
แล้วแต่ไปนั่นกลับไป
ปานนั้นติ
ไปบ่อเกลือนะ
ปาด
ขับขึ้นกับเขาม่วนตาไหน
อืมครับเป็นเขาแม่นอยู่ม่วนอยู่
ม่วนคัก
ก็สั่งรับ adventure ได้ซุมื้อนี้
เออ
adventure
เอาม่วนคัก
ไปเอามาทำไมหนูไม่อยู
หาดใหญ่ก็ไป
เฮ้
่ ไปทำไมอ่ะ
ทำแม่ก็ไป
แม่นลูกค้าปัตตานี
ได้ ค่าไปเป็นเดือนเป็น
ห้าพัน
ค่าขับอ่ะ
อืม
มันต่างพอได้พอจะขับให้
รวมค่าน้ำมัน
หืม
รวมค่าน้ำมัน
ห้าพันอ่ะ
อืม
เป็นจริงจิ
เบนซิน มาตราสองประหยัดที่สิตายเนี่ย
หืม
ค่าน้ำมันไปหาดใหญ่น่ะพันเดียว
อืม
แม่นบ่
อืม
ป๋ามันใกล้ๆ
เครื่องพันสาม แต่ว่าเหยียบดีแต่นาย
ปู ปูกับหลานพี่น้อง พ้อกัน ขึ้นนี่จอบซองอยู่เนี่ยหลานนี่เราสิมาเนาะขึ้นนี่ ปูกับยา
มันนอนก็บ่หลับโอ้ย
อร่อยไหมคะ
เห็นแต่ยาพอหล่อมามากมาก
อืม
กินให้หมดกินให้หมด
เทวด หาวทุ่ม
อันนั่น
โอ้ยหยิบผลไม้ไหม
ได้ยินเสียงหมาบอกเสียเทื่อนึง
สมหวานหวานไหมอ่ะ
เอาทั้งสองเทื่อแล้ว
บ่มีหยังดอก มาคนเดียวเนี่ยนะ
อืม
อืมธรรมดา
อืม
เมื่อยกับจอดนอนแค่นั้น
เขาบ่คิดว่าเราคิดนำเขาเด้อ
โอ้โหอยู่ว่าคิดน้ำแล้วกับไปคิดน้ำกับ
อ้าวทำไมไม่กินให้หมด
คิดน้ำกับบ่ได้ขับน้ำแหม่กัน
ทำไมไม่กินหมด
ว่ามาผู้เดียวนั่นล่ะ
ทำไมไม่กินหมดอ้วน
รถถังก็กลับมา
มีแต่รถไง
ว่ามาผู้เดียวนั่นล่ะ
ไปกินน้ำ
กินน้ำไหมกินข้าวอิ่มไหมล่ะ
ล้างมือก่อน
ไปไปล้างมือแล้วก็ไปเอาแก้วมา
เอาแก้วแก้วรับแก้วข้างหลัง
ไปล้างมือก่อนไปไปล้างมือก่อนไป
ไปล้างมือก่อนล้างมือก่อนเก่งล้างมือก่อน
เอ้ยอ้วน
ล้างมือก่อนเช็ดปากด้วย เดี๋ยวเราต้องอาบน้ำตาเจ้างัวไปล้างใส่
เอ้ยนี่เดี๋ยวไปเบิ่งเพียงแล้ว
เที่ยงให้มันกินเอา
เสียบเรือทีมาหอดบ้านสวนครับมื้อนี้
เนี่ยมันยังว่าได้ไป
กินข้าวผู้เฒ่า
เช็ดเช็ด
สามรอบไปถอยเอา
เช็ด
นี่หลัง
บ่เอามาให้มันกินซะก่อนแล้วมากินมื้อนี้ก่อน
อันนี้มาเช็ดนี่มา
นี่มื้ออื่นก่อนค่อยแก้ปัญหา
เอาสามรอบไปเอาแล้ว อย่างว่า
โอ้รถ
รถลงมาได้
ปิกอัพตั้งสองคัน
รถลงมาได้
เออเอาแล้วแต่
แบบเพียง
มันถูก
เอาอะไรอ้วน
อันนี้
มากินไก่ให้หมดดิ
เอาขวดน้ำมา
กินเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขวดน้ำมาป้าเทให้ นั่นแหละ
ไม่กินข้าวเหนียวกินไก่เล่นนะ
พนักงานหลายบ่ล่ะบริษัทใหญ่บ่
ถือแก้วไว้
ก็ยอดขายอันดับหนึ่งของมาด้า
อันนั้นสิ
มีจะโตเองครับ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มาได้ขายแตลดไงวะ
เพิ่นอิหยัง
สวัสดีครับพี่น้องเด้อซ้ำนี่ก็ไว้ซ้ำนี่กันเด้อครับพี่น้องค่อยว่า
พีเอ็กซ์แปด พี เอ็กซ์ ห้า
กินน้ำก่อน
กันใหม่
ที่บ้านของอ่ะ
คลิปหน้าสิบ่